โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาที่ด่าน OD-7 นะครับ ซึ่งจะมีมอนตัวใหม่มาอีกตัวนะครับ ก็คือ Metal Grade Rock Spider นะครับ อ่านผิดยังไงขออภัยนะครับ ซึ่ง Metal Rock Grade Spider จะสามารถเสกกีกี้ตัวเล็กออกมาได้นะครับผม และก็สมมุติว่าตอนแรกมันเสก1ตัวต่อ1ครั้งใช่ไหม และพอเมื่อมันตายปุ๊บ มันจะเสกไอตัวหนูลูกหนูของ Origin X Cansen อะไรสักอย่างของมันเนี่ยมา4ตัวนะครับผมเมื่อมันตายนะครับ ซึ่งระวังมาก ซึ่งควรระวังมากนะครับ คือถ้ามันมาติดบล็อกแล้วแบบมีมอนมาออกันเนี่ย แล้วเราฆ่ามันไม่ทันเนี่ย มีโอกาสสูงที่มอนตัวเล็กนะครับ จะหนีเข้าไปที่ฐานของเราได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย
総員、出発前に装備品のチェックを。
วาง First Deploy ก่อนครับ Vanguard ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วแต่คนมีนะครับว่าสมมติมีซีก็วางซีไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
待機中です。
オーキッドお姉さん、
แล้วแต่คนมีนะครับผม6ดาว7 ดาว
安心して。僕からちゃんとできるから。
โอเปอเรเตอร์ที่เราได้ไม่เหมือนกันนะครับ
貫く。
แล้วแต่ปรับเปลี่ยนกับแผนตัวเองนะครับ ซ่อมตรงนี้เป็นจุดหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซ่อมตรงนี้เนี่ยไอมอนจากทางซ้ายนะครับ มันจะผ่านจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับ วาง AOE Caster ตรงทางซ้ายครับ โอเคมาแล้ว
遠いわ。
ตรงนี้ระวังนะครับ รีบเคลียร์นะครับ วางแฟงตรงนี้นะครับให้ช่วยเคลียร์
ここを死守します。貫く。
แล้วก็เพิ่มจำนวนบล็อกให้เป็น3นะครับ วางเมลาท่าตรงนี้ครับหันไปทางขวานะครับ
了解しました。
เพื่อจะได้ช่วยโจมตีมอนจากทางด้านซ้ายที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ
あれです。
วางเจสสิก้าตรงนี้ครับ
私は
กด skill ครับ
亡霊だってお前を救えないさ。
เพื่อรีบช่วยเคลียร์นะครับ ครูซตรงขวามือข้างๆเจสสิก้าเลยครับ medic ตรงนี้นะครับ
ここは安全で。私は一歩も引きません。
<coughs> เมื่อเรามี DP ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนตัวข้างหลังจาก Vanguard ไปเป็น
備えは万全です。
Defender นะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนบล็อกนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรนะ
ここです。ご命令は。
กลายเป็นบล็อก4แล้ว
狙って
สมมุติไอ้ตัวแมงมุมแตกมา สมมุติว่าไอ้ตัวหนูเนี่ยมา3ตัวก็เราก็มีจำนวนบล็อกพอดีครับ แล้วก็ตัว sniper กับเวท caster ของเราเนี่ยก็จะเคลียร์พอดีนะครับ
早く。
待機中です。
みんな。
奴らの魂が見えるぜ。すぐ私に刈り取られる運命だけどね。
เนี่ยมาแล้วครับมันก็จะยิงต่อนะครับ อย่าไปใส่ใจนะครับ ฮิบิคัสเราถ้าเกิดว่ามีเลเวลประมาณนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องกด
ドクター？
skill ก่อนก็ได้ครับ รอฮิบิคัสเลือดเหลือสักครึ่งหลอดประมาณนี้นะครับ ค่อยกด skill นะครับ อันนั้นค่อยกังวลอันนี้เอาไปกังวลตอนเคลียร์มอนกันก่อนดีกว่านะครับ
ここにいたのね。動かないで。
นี่ครับ มันเดินมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ กด skill ฮิบิคัสครับ
ドクター、もっと早く傷が癒えるように手伝います。
เพราะมันจะเริ่มหันไปตี ไม่ใช่มันไม่ได้หันไปตีฮิบิคัสแล้วนะครับ
何を待つ。
อาจจะหันไปตีลาวานะครับซึ่งลาวาเป็น
ここにいたのね。
damage หลักนะครับอย่าให้ตายนะครับ
何をゲームオーバーだ。
กด skill ครับ
切ります。
เอลันท่าครับ
この程度のスピードで私にてるとでも。
ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ พอมันตายแล้วมันจะเสกลูกของมันมา4ตัวนะครับดูนะครับ
手加減はしませんよ。
แล้ว sniper กับ caster ของเราก็จะเคลียร์นะครับ ตรงนี้คือระวังดูคูสนะครับ คูสจะโดนโจมตีครับแล้วฮิวตรงนี้จะไม่ถึง
ゆっくりでいい。ドクター？
เราขายคูสครับ
はーい。手加減はしませんよ。
บางคนไม่ขายก็ได้นะครับ ไว้อย่างนั้นก็ได้ วาง medic ตรงนี้ครับ
治療の準備を。
นี่ครับ เจสสิก้ากับแฟน
手加減はしませんよ。
กับ พัมจะช่วยตีตรงนั้นนะครับ
戦場君らの攻撃なんて効かないよ。
โอเคสำหรับตานี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอตัวแมงมุมตัวใหญ่ตัวนั้นที่มันเสกลูกได้ผมก็คิดว่าไม่เท่าไหร่นะครับก็น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆอยู่สำหรับคนที่มีตัวละครและเลเวลระดับหนึ่งนะครับ
皆さんが無事であることが私にとって一番の励ましになります。
โอเค ไปด่านต่อไปกันเลย